สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้ฝนตกแต่เช้าเลย บรรยากาศดีมากๆ ดีใจที่ฝนตกพืชผัก ต่างๆไม่ต้องรดน้ำ ลมเย็นสบาย บรรยากาศก็ดีค่ะวันนี้ ท้องฟ้ามืดครึ้ม นานๆจะได้มีฝนมาตกสักที ชาวไร่ชาวนาชาวสวนเนาะ ก็ดีใจ พืชผัก ผลไม้ต่างๆ ก็จะได้น้ำวันนี้แหละ บรรยากาศดีมากๆ ที่นี่สีคิ้ว เย็นหลายพี่น้อง ลมมาพร้อม ชุ่มฉ่ำเย็นสบาย บรรยากาศน่านอนต่อไป <laughs> บรรยากาศน่านอนมากๆค่ะ ต้นไม้ดีใจมาก ฝนตก ชะล้างใบไม้ที่ ฝุ่นเกาะ ใบจะ เขียวสด ลมเบาๆเย็นสบาย บรรยากาศ ที่สีคิ้ว ก็ดีเหมือนกันนะคะ ที่ไหนบ้างฝนตกบ้าง ทางนี้ฝนตกแต่เช้าเลย ขอให้ตกทุกๆพื้นที่นะคะที่แห้งแล้งมานานก็ขอให้มีฝนตก ชุ่มฉ่ำต้นไม้ก็จะได้ สดชื่นได้รับน้ำที่ จากฝนลงมาเนาะจะได้ชุ่มฉ่ำนานๆคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีมีความสุขทุกๆคนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมนะคะ ขอบคุณกำลังใจและคอมเมนต์ทุกกดไลค์กดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ กับบรรยากาศชุ่มฉ่ำเลยค่ะวันนี้